สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอเอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง ดีใจมากๆชื่นใจมากๆ จะพยายามนะแบ่งเวลาจากการดูดวงส่วนตัวเนี่ยมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมรับฟังดูดวงฟรีกันด้วยในทุกๆวัน คำทำนายโดยรวมอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆพลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหรือรับชมเพื่อความบันเทิงหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะจ๊ะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวความกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอคุณจะเจอ Time Stamp เวลาเริ่มต้นคำทำนายของไพ่แต่ละกอง มาวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Pick a Card เป็นแบบสั้นๆ ตรงประเด็น แล้วก็ไม่มี topic เพราะว่าแม่หมอจะให้เพื่อนๆลูกดวงใส่หัวข้อเองนะจ๊ะอยากถามอะไรตั้งอธิษฐานจิตในใจนะพูดชื่อนามสกุลคุณข้าพเจ้า นางสาวสมหญิงหน้าตาดี ขอถามว่า นาย สมชายหล่อเหลือเกินรักข้าพเจ้าหรือไม่Yes or no เดี๋ยวแม่หมอจะตอบให้ถามอะไรก็ได้ทุกเรื่องเลยนะความรักความสัมพันธ์การเงินการงานหรือถามอะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้อธิษฐานจิตตั้งจิตให้มั่นแล้วก็เลือกกองไพ่คำตอบอยู่ที่แม่หมอคำถามอยู่ที่คุณโอเคนะ อ๋อแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะ ห้ามถามซ้ำซ้อนถามได้แค่คำถามเดียวเพราะเดี๋ยวไพ่อ่ะจะไม่รู้อ่ะว่าจะต้องตอบคำถามไหนอ่ะอย่างเช่นว่าคุณ จะรัก นายกหรือนายขอดี ถ้าไพ่ตอบออกมาเนี่ยนะว่าใช่ควรที่จะรักตอบไม่ถูกกับว่านายคนไหนอ่ะ ถามแค่ หนึ่งเดียวหนึ่งคำถามหรือว่าไม่มีคำถามที่ทับซ้อนซ้ำซ้อนกันนะมาโอเคแม่หมอมี4กองไพ่เป็นเลือก กองไพ่ทั้ง4นี้จะเป็นคำตอบของคำถามคุณที่คุณตั้งขึ้นมาเองในใจนะจ๊ะไพ่กองที่1ไพ่กองที่2ไพ่กองที่3และไพ่กองที่4หลับตาทำสมาธิทำจิตให้นิ่งถามคำถามที่คุณอยากรู้ลืมตาขึ้นมาไพ่กองไหนสะดุดตาสะดุดใจเป็นอันดับแรกให้คุณเลือกไพ่กองนั้นคำตอบของไพ่กองนั้นคือคำตอบของคุณ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่ 1 ชุดที่ 1 วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Angels Tarot แม่หมอจะเปิดไพ่ให้ 5 ใบนะตอบคำถามที่เพื่อนๆถามมาไม่ว่าจะถามอะไรก็ตามว่าสิ่งเนี้ย คุณจะทำได้สำเร็จหรือไม่ใช่หรือไม่ใช่ จะได้ในสิ่งที่ต้องการไหมนะคำถามที่ถามมานี้เรามาดูกันนะจ๊ะ ขอเปิดทีเดียวเลยนะและทำนายทีเดียว The Lovers Five of Pentacles Eight of Swords Page of Wands Three of Pentacles Yes or No ถามมาต่อไป คำถามใดๆก็ตามที่ผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ถาม คำตอบต่อจากนี้คือคำตอบของคุณ สิ่งที่คุณถามมาว่าใช่หรือเปล่าจะได้หรือไม่ ตามหน้าไพ่ คุณจะยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณถามหรือหากถึงถามบุคคลว่าคนคนนี้ใช่ไหมยังไม่ใช่นะ5เหรียญสภาวะติดขัดยุ่งยากใจท้อใจหดหู่สิ้นหวังเป็นพลังงานที่ความสำเร็จยังไม่บังเกิดขึ้น สิ่งนี้ที่คุณเผชิญอยู่กับคำถามที่คุณถามเนี่ย ทำให้คุณยังเครียดคิดมากวิตกกังวลแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอคุณยังจะไม่สามารถผ่านพ้นสิ่งที่คุณถามเนี่ยหรือว่าได้มาสำเร็จมายังไม่ใช่อ่ะนะในเวลาอันใกล้นี้ยังไม่เกิดพลังงานแห่งความสำเร็จ แต่ไพ่พูดว่า สิ่งที่คุณถามเนี่ยหากคุณไม่ลดละความพยายาม มีความตั้งใจ อดทนไม่ท้อไปซะก่อนไม่ลอยแพสิ่งนี้ไปซะก่อน ใช้วันเวลาที่ยาวนานนะคุณจะสำเร็จได้ในอนาคต และที่สำคัญ ห้าม ทำสิ่งนี้หรือว่าคำถามที่ถามเนี่ย ด้วยอารมณ์เด็ดขาดต้องใช้สติใช้พลังงานที่ดี หากคุณอารมณ์ร้อนหรือว่าขาดสติคำถามที่คุณถามเนี่ยจะไม่มีวันสำเร็จเลยทุกอย่างจะยิ่งแย่ สิ่งที่คุณถามหากถามเรื่องความรัก คนคนนี้ยังไม่ใช่นะ ต้องดูให้ดีต้องดูให้นานสภาวะตอนนี้ยังเป็นความรักที่ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ มีการหวังเรื่องผลประโยชน์บางอย่างกับคุณคนคนนี้ยังไม่ใช่หากคุณถามเรื่องความรัก ไปต่อได้ยาก ติดขัดเหน็ดเหนื่อย หากถามเรื่องการเงิน คุณก็จะเครียดแบบนี้นะไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ว่าเกิน3เดือนทุกอย่างจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้น ตอบคำถาม สิ่งที่คุณถามใช่หรือไม่ yes or no no ยังไม่ได้ ยังไม่ใช่ ทำตามที่ไพ่แนะนำ ประคองสติด้วยสภาวะที่ไม่ใช้อารมณ์ ปัญหาที่คุณถามเนี่ยจะสำเร็จในสักวันแต่เป็นพลังงานที่ห่างไกลเหลือเกินนานเกิน3เดือนโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะจ๊ะด้านหลังไพ่แบบนี้ สำหรับวันนี้แม่หมอขออวยพรให้คุณนะมีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรักสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่ชุดที่2วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Art Nouveau Tarot แม่หมอจะเปิดไพ่ให้5ใบนะจ๊ะเป็นคำตอบจากแม่หมอเป็นคำถามจากคุณ yes or no ถามมาต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหน้าไพ่ทั้งหมด5ใบมีอะไรบ้างขอเปิดทีเดียวนะจ๊ะแล้วก็จะ บอกคำทำนายทีเดียว Yes or no ถามมาต่อไปคำถามที่คุณถามมานั้น คำตอบจากหน้าไพ่ บอกคุณว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ย ในคำถามเนี้ย คุณจะตัดสินใจถูกต้อง และการตัดสินใจที่ถูกต้องนี้จะนำพาให้คุณได้ในสิ่งที่คุณถามสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการ การตัดสินใจที่คิดมายาวนานเนี่ย เลือกไม่ถูกคิดเรื่องนี้มันนานและมองไม่ออกใช่หรือไม่ใช่จะได้หรือไม่ได้ สุดท้ายแล้วจะมี เรื่องราวบางอย่างทัวบอลสองไม้เท้า คุณจะ ได้ข้อมูลบางอย่าง หรือมีใครเข้ามาช่วย ทำให้สิ่งที่คุณถามสำเร็จได้โดยง่าย หรือหากคุณถามเรื่องความรักความสัมพันธ์ถึงเวลาแล้วนะคนคนนี้จะเข้ามา เคียงข้างครองคู่เป็นคนที่ใช่ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากคำถามในข้อนี้ ราชาเหรียญ คุณจะได้รับคำตอบที่คุณพึงพอใจ คำตอบที่มีค่ายิ่งยิ่งใหญ่กับหัวใจและความรู้สึกหรือหากใครถามเรื่องการเงิน คุณจะผ่านพ้นคุณจะสำเร็จวิกฤตนี้หรือคำถามที่คุณถามมาจะผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายแล้วผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2กองที่2คุณจะสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณปรารถนา สำเร็จในคำถามทุกๆอย่างที่คุณถามมา คำตอบเนี้ย yes ได้ใช่ไม่ว่าจะถามอะไรนะจ๊ะคุณจะมีแต่ความสุขคุณจะมีกำลังใจเยอะเลยนะในการที่จะได้สิ่งนี้มา ใช่กับคำตอบนี้ ก็ขอจบคำทำนายนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2แม่หมอขออวยพรให้คุณมีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่ชุดที่3กองที่3วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Gregory Scott Tarot 5 ใบในการตอบคำถามให้เพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ yes or no ถามมาต่อไป แม่หมอตอบให้คำถามจากลูกดวง เดี๋ยวขอเปิดหน้าไพ่ทั้งหมดก่อนนะจ๊ะแล้วจะตอบทีเดียวทำนายทีเดียว ผู้ที่เลือกไพ่กองที่3 yes or no ถามมาต่อไป ไม่ว่าคำถามนั้นจะเป็นคำถามอะไรก็ตามเรื่องใดก็ตาม ตามหน้าไพ่ คุณเหน็ดเหนื่อยปวดหัวกับสิ่งที่ถามมานานแล้วเนี่ย ถ้าถามถึงบุคคล คนนี้มีความ ไม่จริงใจมีเล่ห์เหลี่ยมมีการโกหกคุณเนี่ยได้ตามได้หาความจริงหรือว่า โดนคนคนนี้นะมีบางสิ่งบางอย่างที่หลอกลวงคุณคุณเป็นผู้ถูกกระทำ หรือหากถามเรื่องเงินเนี่ยคุณอยู่ในสภาวะการที่ถูกเอาเปรียบ สภาวะการที่ไม่ยุติธรรมเลยอะนะกับความรู้สึก ใดๆทั้งสิ้นเขาคดโกงไพ่ใบนี้แปลว่าไพ่โจร แต่ว่าคุณเองอะเป็นคนที่มีความคิดสติปัญญาดีและเป็นคนเก่ง strength ดูสิสมองคุณเนี่ยคุณแยบยลวางแผนทุกอย่างอย่างแยบคายเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณถามเนี่ย มาครอบครองเพื่อให้เกิดความสำเร็จเพื่อให้สิ่งนี้ yes นะ สุดท้ายแล้ว คุณจะทำได้สำเร็จตอบคำถาม yes or no yes ได้ใช่ ไม่ว่าคุณจะถามอะไร คำตอบนี้คุณจะได้รับความสุขคุณจะได้รับคำตอบที่สำเร็จและพึงพอใจ หากคุณถามเรื่องคนรัก คนคนนี้ใช่ ความสัมพันธ์หรือเรื่องราวทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้คุณชื่นใจทำให้คุณมีความสุข ต่อจากนี้หรือหากถามเรื่องเงินคุณได้แน่ๆทุกอย่างจะคลี่คลายผ่านพ้นสิ่งที่คุณถามคำตอบสำเร็จ และก็ เป็นคำตอบที่สำเร็จเกินคาดด้วย คุณจะรู้สึก มีความสุขมากๆอ่ะกับสิ่งเนี้ยกับคำถามเนี้ยไม่ใช่สำเร็จระดับธรรมดานะสำเร็จระดับมากทีเดียว สมมติถามว่า จะสอบผ่านไหมคำตอบตอบว่าสอบผ่าน แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นสิคุณอาจจะได้เป็น ท็อปหรือว่าอันดับต้นๆน่ะของคะแนนสอบของทุกคน คำตอบว่า yes ใช่ได้แล้วก็ได้มากใช่มาก เป็นอย่างนั้นเลย สิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่คุณถาม ถึงวันเวลาที่คุณจะได้ครอบครองสิ่งนี้ ถึงวันเวลาที่ใช่ของคุณแล้วนะ ความสุขการได้ครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักอะไรก็ตามที่คาดหวังเนี่ยรอคอยมานานแล้วเนี่ยได้สำเร็จนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3อ่ะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายนะ ขอให้คุณมีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่ 4 ชุดที่ 4 วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Wheel of the Year Tarot 5 ใบในการตอบคำถามนะให้เพื่อนๆ Yes or No ถามมาต่อไป ไม่ว่าคำถามของคุณจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แม่หมอจะตอบคำถามนี้ให้ จากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะทำนายทีเดียวตอบทีเดียวตามหน้าไพ่ yes or no ถามมาต่อไป สิ่งที่คุณถามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรัก เรื่องอะไรก็ตาม คุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดี ใจเย็น อดทนกับสิ่งเนี้ยนะที่คุณกำลังพยายามที่จะให้สำเร็จเนี่ย แล้วก็สิ่งนี้กำลังจะบังเกิดผลลัพธ์ที่สวยงามให้คุณพึงพอใจ หรืออีกความหมายเนี่ย6เหรียญจะมีใครเนี่ยที่จะมาช่วยคุณให้ได้คำตอบได้เห็นทางสว่างได้ชัดเจนรู้แจ้งกับสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบเนี่ยว่าใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้เนี่ยนะจะมีใครมาช่วยคุณในเรื่องนี้ สิ่งที่คุณถาม สิ่งเนี้ยยังไงคุณก็ได้ ยังไงก็สำเร็จยังไงก็ใช่ เป็นสิ่งที่เขากำหนดมาแล้วว่าคุณน่ะต้องได้ผูกกันมาแล้วหากเป็นเรื่องความรัก ยังไงก็ใช่ยังจากไม่ได้หันหลังไม่ได้ หากเป็นเรื่องเงินเรื่องงานยังไงก็ได้ เพราะว่าสิ่งนี้ต้องเป็นของคุณนะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวปัญหาใดหรืออุปสรรคใดก่อนหน้านี้นะสิ่งนี้เป็นของคุณ Queen of Chalice ราชินีถ้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยจะสำเร็จ คุณจะมีความสุขสมหวัง จะได้สิ่งที่คุณปรารถนา ได้สิ่งนี้มาสมใจ ตอบคำถาม yes or no yes ใช่ ได้ คุณจะได้ครอบครองเนี่ย คุณจะได้ความสำเร็จ เหมือนถ้วยเนี่ยที่คุณได้ถือมาเนี่ย ความสำเร็จนี้จะบังเกิดขึ้น สิ่งที่คุณถามคือสิ่งที่ใช่ แต่อาจจะมีเรื่องต้องใช้ความอดทนน่ะในวันเวลาที่ยาวนาน Wheel of Fortune สิ่งนี้อาจจะรอมานานแล้วก็ได้ แล้วคุณมาถามวันนี้ก็จะได้แล้วนะ หรืออีกความหมาย หากสิ่งนี้ ยังไม่ได้เริ่มที่จะจัดการหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรแต่ถามวันนี้ต้องรอเวลานิดนึง ยังคงไม่สำเร็จหรอก3วัน7วันเนี้ยแต่สุดท้ายจะสำเร็จนะ และสิ่งที่สำคัญเลยคือตัวคุณ คุณน่ะจะต้องแข็งแกร่งคุณจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับคำถามในที่ถามเนี่ยและสิ่งนี้จะใช่คุณจะได้คุณจะสำเร็จ คุณเป็นคนที่ หากตั้งใจนะทำสิ่งใดเนี่ยคุณไม่ย่อท้อทั้งสิ้นคุณจะทำสิ่งนั้นๆได้สำเร็จเสมอรวมถึงคำถามในข้อนี้ด้วย ตอบคำถามนะจ๊ะผู้ที่เลือกไพ่ ชุดที่4กองที่4 yes or no ถามมาต่อไป ถามอะไรมารู้ในใจแม่หมอตอบให้ได้ใช่สำเร็จโอเคแม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้ผู้ที่เลือกไพ่กองที่4มีแต่ความสุขพบเจอแต่คนดีนะคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ